ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ผงฉางชิงรู้จักศิษย์คนโตของเขาเป็นอย่างดี เมื่อเห็นว่าเธอได้ตัดสินใจแล้ว ผงฉางชิงจึงไม่คิดที่จะเกลี้ยกล่อมเธอเพียงถามว่า ซื่อฉี คุณคิดที่จะกลับสหรัฐอเมริกาเมื่อไหร่ หลงซื่อฉีพูดโดยไม่ต้องคิด ยิ่งเร็วยิ่งดี จากนั้นเธอก็นำโทรศัพท์มือถือออกมาเพื่อจองตั๋ว พึมพำว่าพรุ่งนี้ที่จินหลิงไม่มีเที่ยวบินกลับสหรัฐอเมริกา ดูเหมือนว่าฉันจะต้องไปเมืองอื่นเพื่อต่อเที่ยวบิน หลังจากพูดจบเธออดไม่ได้ที่จะบ่น ถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้ฉันคงขอให้พ่อจัดเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวให้ ผงฉางชิงถามเธอ คุณคิดจะไปต่อเครื่องที่ไหน เกาะฮ่องกง หลงซื่อฉีกล่าวว่า ตอนนี้เกาะฮ่องกงมีเที่ยวบินมากที่สุด พรุ่งนี้ฉันจะไปเกาะฮ่องกงแต่เช้า ผงฉางชิงพยักหน้าพูดว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้อาจารย์จะไม่รั้งคุณอีกต่อไป อาจารย์จะรอคุณที่จินหลิง ตกลง หลงซื่อฉีกล่าวว่า ฉันจะแก้ปัญหาทุกอย่างให้คลี่คลายโดยเร็วที่สุด ขณะที่หลงซื่อฉีตัดสินใจกลับไปสหรัฐอเมริกา เพื่อจะย้ายสำนักไท่เจิ้นเต่าทั้งหมดมาที่จินหลิง เย่เฉินไม่ได้ออกจากไปจินแฮ่นกง เขาอยู่ในห้องทำงานของเฉินจือข่าย สั่งให้เขาจัดลูกน้องจับตาดูหลงซื่อฉี หญิงสาวชาวอเมริกันเชื้อสายจีนคนนี้ เหตุที่เขาต้องจับตาดูเธอ เพราะเย่เฉินตั้งใจที่จะหาโอกาสลบความทรงจำทั้งหมดของเธอ ก่อนเธอจะไปจากจินหลิง เพื่อให้หญิงสาวคนนี้เมื่อกลับไปยังสหรัฐอเมริกา เธอจะอุทิศตนเพื่อพัฒนาไท่เจิ้นเต่าในอนาคตด้วยความกระตือรือร้นให้มากที่สุด ส่วนตนเองจะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับภัยคุกคามใดๆ เพียงแต่เขาไม่คิดว่าไม่นานหลังจากนั้นผงฉางชิงจะโทรหาเขาด้วยความเคารพ รายงานอย่างอ่อนน้อม อาจารย์เย่ ผู้ใต้บังคับบัญชาส่งมอบตำแหน่งเจ้าสำนักให้ซื่อชีแล้ว นับจากนี้ไป ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไท่เจิ้นเต่าอีกต่อไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอาจารย์เย่ คุณคือผู้นำ หากคุณมีอะไรก็ตามที่ต้องการให้ผู้ใต้บังคับบัญชารับใช้ โปรดสั่งการ หากผู้ใต้บังคับบัญชามีความคิดเป็นสองต่อคุณขอสวรรค์ลงทัณฑ์ เย่เฉินถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ศิษย์คนโตของคุณอยู่ที่ไหน ผงฉางชิงพูดอย่างรวดเร็ว เรียนอาจารย์เย่ ซื่อฉีกลับไปที่ห้องของเธอแล้ว เย่เฉินถามอย่างสงสัย ฉันเห็นว่าศิษย์คนนั้นของคุณดูเหมือนจะอารมณ์ไม่ดีอย่างยิ่ง และตัวตนแบบเธอเป็นคนที่สอบถามแบบละเอียดถี่ยิบ เรื่องหม้อกลั่นยาคุณอธิบายให้เธอฟังอย่างไร เธอยอมจากจินหลิงไปโดยไม่มีหม้อกลั่นยาได้อย่างไรผงฉางชิงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นตัดใจพูดโดยไม่ลังเล อาจารย์เย่ไม่ขอปกปิดคุณซื่อฉีเธอถูกพลังที่เปี่ยมล้นของคุณครอบงำอย่างสมบูรณ์กลับไปครั้งนี้เธอวางแผนจะย้ายไท่เจิ้นเต่าทั้งหมดมาที่จินหลิงจากนั้นนำไท่เจิ้นเต่ามาอยู่ใต้อานัตของคุณกับเย่เฉินหงฉางชิงไม่กล้าปิดบังอะไรเขารู้วิธีการของเย่เฉินหากเขาทำให้เย่เฉินโกรธอีกครั้งการบ่มเพาะของเขาอาจถดถอยกลับไปเป็นนักรบระดับสี่ดาวอีกครั้งดังนั้นเขาจึงเลือกได้เพียงว่าต้องเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เย่เฉินฟังเท่านั้นแม้ว่าสิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกละอายใจต่อหลงซื่อฉีแต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปิดเผยความลับล่วงหน้าที่เย่เฉินลงโทษตนเองครั้งล่าสุดเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาเกลียดชังคนที่ทำตัวเป็นทาสสองสกุล บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เมื่อเย่เฉินได้ฟังว่าหลงซื่อฉีจะนำสำนักไท่เจิ้นเต่าทั้งหมดมาอยู่ใต้อานัตของเขาก็อดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัยสตรีผู้นี้มีบุคลิกที่เข้มแข็งมากทำไมเธอถึงตัดสินใจเช่นนั้นหรือว่าคุณบอกเรื่องบางอย่างกับเธอใช่ไหมหงฉางชิงไม่กล้าที่จะปิดบังเขารีบพูดว่าเรียนอาจารย์เย่ผู้ใต้บังคับบัญชาพูดกับเธอสองสามคำเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขากังวลจนถึงขั้นหวาดกลัวรีบอธิบายว่าเพียงแต่ความตั้งใจเดิมของผู้ใต้บังคับบัญชาคือคิดช่วยคุณรับสมัครคนไทเจิ้นเตามีสมาชิกหลายร้อยคนและเกือบครึ่งหนึ่งเป็นนักรบระดับสามดาวขึ้นไปหากในอนาคตพวกเขาทั้งหมดยอมอยู่ใต้อานัตอาจารย์เย่สำหรับอาจารย์เย่อาจกล่าวได้ว่าเป็นเหมือนกับพยัคฆ์ติดปีกเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยถามเขาว่าถ้าฉันคิดไม่ผิดคุณหนูหลงคนนั้นน่าจะบอกคุณว่าให้คุณระมัดระวังอย่าแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปหงฉางชิงผงะเล็กน้อยพูดอย่างเชื่องช้าอาจารย์เย่คุณมีสายตาที่เฉียบคมจริงๆซื่อฉีบอกผู้ใต้บังคับบัญชาอย่าบอกเรื่องนี้ให้คุณทราบในตอนนี้แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นคนของคุณแล้วทุกอย่างต้องพิจารณาเพื่อประโยชน์ของคุณดังนั้นฉันจึงโทรหาคุณโดยเร็วที่สุดเพื่อแจ้งข่าวให้คุณทราบเย่เฉินค่อนข้างพอใจกับท่าทีของหงฉางชิงพูดด้วยรอยยิ้มถูกต้องหงเทียนซือครั้งนี้ถือว่าคุณเดินมาถูกทางแล้วจากนั้นเขาก็พูดว่าฉันจะแซงทำเป็นว่าฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้หงฉางชิงรีบถามเขาว่าอาจารย์เย่ผู้ใต้บังคับบัญชาขอบังอาจถามคุณยินดีที่จะรับไท่เจิ้นเตามาอยู่ใต้อานัตคุณหรือไม่เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มสงบการมาอยู่ใต้อานัตฉันมีสองสถานการณ์หนึ่งคือไท่เจิ้นเตายินดีภักดีต่อฉันอย่างแท้จริงรับฟังคำสั่งของฉันและอีกหนึ่งคือไท่เจิ้นเตาถือว่าฉันเป็นผู้ชนะภายใต้หน้ากากที่เสแสร้งมาเพื่อขอหลบภัยเพื่อหลอกลวงเงินและฉ้อฉลทรัพยากรจากฉันคุณคิดว่าหลงซื่อฉีเป็นประเภทใด ผงฉางชิงพูดโดยไม่รู้ตัว ย่อมต้องเป็นประเภทแรก จริงหรือ เย่เฉินหัวเราะเยาะ สิ่งที่ฉันได้เห็นก่อนที่จะจากมา หลงซื่อชียังคงแสดงความเป็นศัตรูต่อฉัน เธอไม่ทำสุภาพกับคุณด้วยซ้ำ คุณแน่ใจได้อย่างไรว่าเธอจะจริงใจกับฉัน ผงฉางชิงพูดอย่างรีบร้อน อาจารย์เย่ ไม่ขอปิดบังคุณ ฉันเปิดเผยสถานการณ์ของคุณต่อซื่อชีอย่างคร่าวๆ อีกทั้งคุณได้เปิดเส้นลมปราณของเธอเป็นเวลาสามวินาทีได้ในพริบตา ดังนั้นเธอจึงชื่นชมคุณมาก แทบรอไม่ไหวที่จะมาช่วยเหลือคุณ หลังจากพูดจบ ผงฉางชิงพูดอีกครั้ง อาจารย์เย่ พูดตามตรง ส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ซื่อชีต้องการนำไท่เจิ้นเตามาจินหลิงเพื่อเข้าร่วมกับคุณ เป็นเพราะฉันบอกเธอว่าจุดกำเนิดแห่งเต่าที่แท้จริงที่สืบทอดมานับพันปีนั้นไม่สมบูรณ์ หากต่อไปสามารถรับวิธีฝึกจิตของศิลปะการต่อสู้นี้ได้ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับไท่เจิ้นเต๋า เมื่อได้ฟังว่าหลงซื่อฉีทำเพื่อวิธีฝึกจิตและยาเม็ด เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพูดว่า ผงเทียนซื่อวางใจได้ ถ้าไท่เจิ้นเต๋าเต็มใจที่จะอยู่ใต้อาณาฉันจริง ต่อไปไม่ว่าเนื้อหาส่วนหลังของจุดกำเนิดแห่งเต่าที่แท้จริงหรือยาเม็ดที่สามารถปรับปรุงการบ่มเพาะของพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว ฉันสามารถให้พวกเขาแต่ละคนได้ ผงฉางชิงอดไม่ได้ที่จะถามเขาอย่างประหม่า คุณเย่ แล้วผู้ใต้บังคับบัญชาละ คุณ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ฉันมีแผนอื่นสำหรับคุณ เพียงแต่ไม่รู้ว่าคุณมีความสามารถพอหรือเปล่า โดยไม่ลังเลอีกต่อไป ผงฉางชิงพูดด้วยความมั่นใจทันที คุณเย่โปรดวางใจผู้ใต้บังคับบัญชาจะทุ่มเทสุดกำลังอย่างแน่นอน เย่เฉินกล่าวว่า ฉันวางแผนที่จะสร้างฐานการบ่มเพาะในจินหลิง เมื่อถึงเวลานั้นอาจมีนักรบหลายสิบจนถึงร้อยคนเข้ารับการบ่มเพาะ รากฐานการบ่มเพาะโดยทั่วไปไม่เกินนักรบแปดดาว สิ่งที่ฉันต้องการให้คุณทำคือ สอนบทแรกของจุดกำเนิดแห่งเต่าที่แท้จริงให้พวกเขาโดยไม่ปิดบัง ยิ่งพวกเขาเรียนรู้ได้ดีเท่าใดการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะอาจารย์ก็จะมากขึ้นเท่านั้น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เย่เฉินพูดอีกครั้ง ตราบใดที่คุณสามารถทำงานนี้ได้ดี โดยถ่ายทอดทุกอย่างอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลานั้นในอนาคต ฉันจะส่งมอบส่วนที่เหลือของจุดกำเนิดแห่งเต่าที่แท้จริงให้คุณเป็นระยะ เพื่อให้คุณสามารถช่วยสมาชิกของฐานการบ่มเพาะพัฒนาต่อไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่พัฒนาความแข็งแกร่งของคุณไปพร้อมกัน